อ่ะก่อนจะไปดูคลิปกัน ขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลยนะคะ ร้าน CookieLand Shop รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom Cookie Run Open Wake และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับใครที่อยากจะเติมนะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนค่ะ ถูกกว่าถึง 30-40% เลยนะคะ และโปรโมชั่นต่างๆอีกมากมายนะคะ ยิ่งเติมหลายแพ็คนะคะ ก็จะยิ่งได้รับนะคะ ราคาเหมาๆกันไปเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่หาร้านเติมเกมอยู่นะ สามารถเติมได้เลยนะคะ ที่ร้าน CookieLand Shop นะคะ เติมไวเติมถูกนะคะ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ต้องร้าน CookieLand Shop เลยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง 8 บาทซีค่ะ วันนี้นะมีทีมจะมาแนะนำทุกคนนะคะ ก็คือทีมที่มีปู่เพียววานิลาของเรานะคะ ก็ได้ลองมาเล่นแล้วนะทุกคนนะคะ สามารถตีได้ค่อนข้างหลากหลายทีมนะคะ แล้วก็ทีม summon เนี่ยเราก็สามารถสู้ได้นะคะ เพราะทีม summon ไม่มีพ่อ Dark โกโก้นั่นเอง มี Dark ไม่มีเพียวนะคะ เอาละค่ะแต่บางทีมเนี่ยถ้าเกิดเขามี Dark โกโก้นะคะ บางทีมเราก็สามารถสู้ได้เดี๋ยวลองดูกันดีกว่าเนาะว่ามีทีมแบบไหนนะคะ ที่เราสู้ไม่ได้บ้าง และทีมแบบไหนที่เราสามารถสู้ได้นะคะ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะ คือจะบอกว่า เราตั้งรับทีมที่ใกล้เคียงกันเนาะพอเป็นพาเฟ่นะคะ เราก็จะแพ้แบบ summon บ้างบางครั้งนะคะ ทุกคนเอาล่ะเพราะว่าดูจาก stack นะคะ ทุกคนเดี๋ยวดูกัน อันนี้คือเราทยอยแก้แค้นกลับไปบ้างแล้วนะคะ เห็นไหมก็จะมีทั้งกระดานเขียวนะคะ แล้วก็กระดานแดงนะทุกคนหรือจะใช้ทีมที่เราแนะนำตอนนี้เนี่ยมาช่วยตั้งรับก็ได้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวมาดูทีมนี้กันดีกว่านะคะ ว่าทีมอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาใช้เป็นอะไรบ้างเนาะเพราะหนึ่งค่ะดูสิค่าพลังนะค่อนข้างสูงมากๆเลย ตรงนี้อาจจะเป็นทั้งครีมคอตเตจเอแคร์นางฟ้าทะเลหรือราชินีน้ำแข็งนะคะเอาล่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะโอเคเห็นไหมมีนางฟ้าทะเลแล้วหนึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะเอาล่ะอีกฝั่งหนึ่งไม่มีในส่วนของ Dark โกโก้นะคะ แต่เรามาดูกันเนาะว่าจะโดนขัด skill ประมาณไหนกันนะคะ โอเคค่ะ ฮิวไปนะคะ ฝั่งเราได้ต่อยหูเกือบหมดหลอดเดียวนะ <laughs> เกือบหมดหลอดเลยทุกคนเอาล่ะดูพ่อดาวนะคะว่าจะทำให้โอเคค่ะนางฟ้าทะเลเขาปิวได้เลยนะคะเอาล่ะ อันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งค่ะ การที่เราเนี่ยใช้พ่อ Dark นะคะ แล้วก็ตัวของไวเบอรี่ยืนคู่กันนะคะ เพราะว่าตัวของไวเบอรี่มันจะเก็บ stack ได้เนาะ แล้วมันจะต่อยสวนได้ค่อนข้างดีงามมากๆเลยนะคะ นี่หุยแต่ว่า แกะเขาแบบอึดมากเลยอะทุกคนเห็นไหมคะว่าขนาดฝั่งเราเนี่ยนะคะราชินีน้ำแข็งยังถูกปิวก่อนเลยเนาะก็จะเป็นในส่วนของช่วงที่แบบมันโดน skill ไฟนะคะ นี่ อ่ะมาดู damage กันดีกว่าเนาะ damage ที่ฝั่งหนึ่งทำได้นะคะคือคลานช็อกโกชิปนะคะจะเป็นตัวที่ทำ damage ค่อนข้างแรงที่สุดเนาะถ้าเกิดคันปุ๊บตายนะคะต้นมาของเขาเนี่ยกัดแรงมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นทีม summon แบบสอดไส้มานะคะทุกคนเอาล่ะแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งเราเนี่ยเนาะเนื่องจากว่าใช้สมบัติในส่วนของเคียวคีนะคะทำให้ damage เนี่ยติด cri ก็จะแรงไปด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะก็ครีมคอตเต็ดนะคะนำ damage ได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเราแวะไปดูท็อปปิ้งกันสักหน่อยดีกว่านะคะเพราะว่านี่ค่ะอาจจะบางตัวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนท็อปปิ้งไปนะคะทุกคน ตัวของไวเบอรี่นะคะจะเป็นลดความเสียหายล้วนเท่านั้นเราจะไม่ซีเรียสในส่วนของ cool time นะคะออฟลองลดความเสียหายนะคะนำโดดมาเลยค่ะแล้วก็ถ้ามีลดความเสียหาย critical มาด้วยจะดีมากๆเลยค่ะตอนนี้หลายทีมเนี่ยนะคะจะตีติด cri กันค่อนข้างเยอะนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีติดไว้นะคะจะดีมากๆเลยค่ะ ตัวพ่อดาวนะคะอาจจะทำท็อปปิ้งยากนิดนึงนะทุกคนเพราะต้องทำทั้ง cool time และในส่วนของลดความเสียหาย cool time เนี่ยนะคะเพื่อให้มัน skill ได้เป๊ะแล้วถ้าฝั่งหนึ่งเราเจอที่ใช้เพียวเวลาอะไรอย่างงี้ค่ะเราจะได้ล้างนะคะในส่วนของโลกเขาได้แบบพอดีเนาะทุกคนก็ลองดูว่าเฮ้ยมันจะพอดีมากแค่ไหนนะคะให้ทุกคนลองเล่นดูก่อนเนาะหรือถ้าเกิดแบบว่าเอ้ยมันทำได้จริงๆนะคะยังไม่ต้องมีตรงส่วนนี้ก่อนก็ได้ค่ะและถ้ามีติดในส่วนของลดความเสียหาย critical มาด้วยจะดีมากๆเลยนะ ต่อมาค่ะครีมคอตเต็กของเรานะคะก็จะมีในส่วนของลดความเสียหายนะคะล้วนเลยเนาะแล้วก็ cool time ค่ะ 7% นะคะ 7.4% เนาะอย่างที่อาจจะเคยแนะนำก่อนหน้านี้ไปนะคะทุกคนเพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องทั้งการขัด skill ของไวเวอรี่อีกฝั่งนึงด้วยนะคะเช่นเฮ้ย stack เขาครบ30จริงค่ะแต่เราเนี่ยขังเขาพอดีนะคะเขาก็จะไม่ทันได้ใช้ skill ทำบางทีแบบ cooldown skill เขามาแล้วอย่างนี้นะคะก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ใช้หรือไม่ได้ต่อยนะคะ30 stack นั้นมานะคะเอาล่ะตัวของราชีน้ำแข็งนะคะเน้นลดความเสียหายเป็นหลักเลย cool time ยังไม่ต้องซีเรียสนะคะเพื่อที่จะทำให้ เจของเรานะคะยืนได้เพราะว่าเห็นไหมคะว่าสายเวทมนต์เนี่ยจะเป็นตัวที่บางอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอาศัยนะคะในส่วนของลดความเสียหายมาช่วยเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยค่ะทำให้สามารถยืนยื้อต่อไปได้ damage เนี่ยค่อยแรงกับสมบัติหรือค่อยแรงกับตอนที่1นาทีสุดท้าย30วินาทีสุดท้ายตรงนี้แทนนะคะทุกคนและอีกอย่างหนึ่งคือปู่เพียของเราค่ะใช้ท็อปปิ้งเดียวกับน้องแกะเลยนะคะหรือจะโยกน้องแกะมาใช้ชั่วคราวเพื่อลองดูก่อนก็ได้นะคะทุกคนก็เน้น cool time เป็นหลักและออฟลองลดความเสียหายเป็นหลักเช่นกันค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไปลอง test กันดูพร้อมกันนะคะ คือที่จริงเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะได้ test ไปบ้างแล้วเนาะแต่ว่าเซฟเนี่ยลืมกดอัดคลิปนะคะทุกคนอีกแล้วนะคะช่วงนี้แบบเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอาล่ะค่ะเดี๋ยวขอลอง test ให้ทุกคนแบบได้ดูกันเนาะอันนี้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยใช้พ่อดานะซึ่งเราจะแพ้ทางพ่อดามากๆอ่ะทุกคนลองมาดูกันเนาะว่าจะแพ้ทางอย่างไรนะคะหรือจะมีโอกาสที่จะชนะได้หรือเปล่านะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะใช้ A-Care ด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะรอบเวลาชีวิตเราได้ใช้นะคะเพราะเหมือนพ่อดาเขาจะใช้ skill ไปแล้วนะคะต่อยไปนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะอาจจะมีในส่วนของหอยนางรมนะคะก็ตัวของไวเบอรี่เราก็อาจจะเก็บ stack ได้บางส่วนนะคะ เอาล่ะนะคะไวเบอรี่เขาโดนขังคุกไปนะคะเมื่อกี้ โอเคเราใช้โล่พลังชีวิตค่ะตึ้งไปต่อยไปนะคะโอเคค่ะพ่อดาค่ะขังต่อค่ะ โอเคค่ะพ่อดาใช้ skill ไปแล้วนะคะก็ เพียวปู่เพียวเราก็ใช้เขาเรียกไงทำการ heal ต่อไปนะคะขึ้นหนึ่งค่ะเพียวเวลาต่อให้มันใช้โล่พลังชีวิตไม่ได้แต่เขา heal ค่อนข้างแรงนะคะเป็นตัวหนึ่งที่ heal ค่อนข้างแรงเลยนะคะก็เลยเป็นตัวที่น่าสนใจสำหรับการเอามา heal ในครั้งนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะถ้วยได้น้อยมากเลยอะ <laughs> อันนี้นะคะเห็นไหมคะว่า damage จะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลยในฝั่งซ้ายของเซฟนะคะ นี่ค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะไวเบอรี่เขาก็หมัดหนักต่อยเก่งเหมือนกันนะคะก็จังหวะเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมว่าตัวไวเบอรี่เขาเนี่ยโดนขังค่อนข้างเยอะนะคะทำให้ไวเบอรี่เขาเนี่ยโดนขังนะคะแล้วบางทีอาจจะมาแบบเดินมาสวนหมัดเนี่ยมันค่อนข้างช้าแล้วก็อาจจะไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งเนาะที่ทำให้เราเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ชอบเวลาใช้ครีมคอตเต็ดนะคะ <laughs> เอาล่ะทีมนี้นะคะเราดูกันเนาะว่าทุกคนว่าถ้าเราใช้ ทีมนี้มีโอกาสชนะหรือเปล่านะคะ ซึ่งถามว่า แพ้สูงไหมแพ้สูงมากทุกคนแต่เพราะว่าอยากลองดูว่าเฮ้ยทีมนี้มันจะไปได้หลากหลายขนาดนั้นไหมโหอันดับที่39โอเคค่ะเราฮิวมานะคะ ต่อยไปนะคะโอเค โอเคค่ะโล่พลังชีวิตยังกลางได้อยู่นะคะแล้วก็ขังพ่อดาร์กไปค่ะไม่ต้องเล่นนะคะพ่อ โอเคค่ะ ขังพ่อไปก่อนนะคะ เฮ้ยเหมือนเราได้ต่อยไหมเมื่อกี้ได้ต่อยนิดเดียว นะคะขังไป โอ้โหเหมือนได้รับฮิวพอดีนะคะ ฟีดค่ะลองฟีดดูนะแช่แข็งไปนะคะถ้าเราได้ต่อยมีโอกาสชนะค่ะ โอเคนะคะเมื่อกี้จังหวะชุลมุนตรงนั้นเนาะทำให้เราแพ้ไปนะคะโอเคแต่ถือว่าเรายื้อค่อนข้างดีไหมเราว่าค่อนข้างโอเคเลยนะเมื่อกี้นะคะแต่ว่ามันจะโดนในส่วนของเรื่องสกงเรื่อง skill นะคะแล้วก็เอคงเอแคนะคะการที่บาชูก้ายิงมานะคะอีกอย่างหนึ่งโอเคค่ะถือว่าผลงานค่อนข้างโอเคนะคะทุกคน น่าสนใจนะคะทีมนี้ก็มีสิทธิ์แพ้นะคะทั้งแพ้ทั้งชนะนะคะเอาล่ะเดี๋ยวมาลองทีมนะคะทีมนี้กันดูเนาะทีมนี้นะคะจากค่าพลังเนี่ย1.2 ล้านนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า เขาจะใช้นะคะตัวไหนมายืนคู่กับตัวของครันช็อกโกชิปกันนะคะน่าจะไม่ใช่ไวเบอรี่หรือเปล่า โอเคค่ะเป็นพ่อดาร์กนะคะกับคิมคอตเต็ดนะคะ โอเค โดน stack ไปนะคะแต่คนโดนขังไม่ใช่ไวเบอรี่นะคะแต่เป็นพ่อดาร์กของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นไวเบอรี่เรานะคะได้ใช้ skill กันแน่นอนนะคะโอเคค่ะโล่พลังชีวิตเราได้ใช้งานนะคะเมื่อกี้ยังไม่โดนล้างนะนี่คือข้อดีโอเคแต่รอบนี้ค่ะไวเบอรี่เรานะคะโดนขังไปนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้ skill ได้ทันหรือเปล่า ต่อยค่ะต่อยไปนะคะแล้วก็ขังไปค่ะ โอเค โอเคค่ะ ชนะไปนะคะทุกคน โอเคค่ะคือถ้า2แท้งเรารอดเนี่ยก็คือมีสิทธิ์รอดสูงมากๆเลยนะคะเมื่อกี้เหมือนปู่เพียวจะยืนไม่ไหวนะคะทุกๆคน คาช็อกโกชิปเขาแบบน่ากลัวมากนะคะตอนที่คาช็อกโกชิปตายแล้วแบบปล่อยหมามาช่วยกัดนะคะทุกคนแต่ฝั่งเราเนี่ยนะคะก็ ไวเบอรี่นะไม่ได้โดนขังทุกรอบขนาดนั้นแล้วก็ยังคงเดินมาต่อยได้ทันนะคะทำให้เราเนี่ยชนะไปนะคะคือจะตั้งทีมนี้เป็นทีมบุกหรือทีมตั้งรับก็ได้นะแต่ถ้าทีมบุกเซฟว่าน่าสนใจมากกว่านะคะอาจจะโดนแก้ทางได้ ได้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราตั้งเป็นทีมรับเนาะเราอาจจะโดนแก้ทางง่ายนะคะทุกคน นี่เอามาแก้แค้นคืนนะเซฟว่าคะแนนก็คุ้มเช่นกันค่ะ โอเคเอาล่ะเราก็จะเริ่มเจอทีมที่แบบยากแล้วโอเคทำให้เรารู้แล้วหนึ่งค่ะทีม summon นะคะเราชนะสูงมากนะคะเกือบ win rate เกือบ 100% เลยนะคะเราจะแพ้ในส่วนของทีมที่มีดาโกโก้หรือทีมที่แบบว่าทำให้ปู่เพียวเราตายก่อนปู่เพียวเราฮิวเบาขึ้นหรือขาด skill ของปู่เพียวนะคะสิ่งที่เราจะแพ้เอาล่ะเดี๋ยวมาดูทีมนี้กันทีมนี้เนี่ยมีขนนกตายเกิดนะคะแล้วก็ตัวฮิวมีพาเฟ่มีดาโกโก้ที่เราแพ้ทางอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเคเป็นทีมเอ๊ะฉันเจอทีมเดิมหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะทุกคนดู นะคะจะเน้นในส่วนของ skill นะคะเพราะว่ารอบนี้เซฟปิดชื่อเอาไว้นะคะทุกคน โอเคนะคะตีไปค่ะ ตึ้ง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 นะคะโอเคเราลองดูเนาะมันค่อนข้างแบบจะสูสีได้มากเลยนะคะแต่ฝั่งนู้นเป็น2ฮิวเนาะทุกคนลองดูนะคะ เอาล่ะเฮ้ยโดนขัด skill จะได้ต่อยไหมต่อยไปนะคะแล้วก็ทำการขังไปโอเคค่ะพ่อฟาดไปแล้ว เราโดน AK นะคะ AK นะคะโดน AK ตายนะทุกคนเอาล่ะ อีกหนึ่งทางที่แบบเราพิสูจน์แล้วนะคะรู้สึกว่าเราแพ้คือ1ค่ะ AK นะคะ AK บวกพ่อดาร์กนะคะจะทำให้เราแบบแพ้กับทีมที่มาตีได้โอเคค่ะเอาล่ะทีมนี้นะคะเราไม่รู้ว่าเขาใช้ summon หรือใช้ตัวอะไรนะคะลองดูกันเนาะอาจจะเป็น 3J หรือเปล่านะคะเอาล่ะ โอ้เป็นครีมคอตเต็ดนะคะแล้วก็มีขนนกไตเกิดด้วยเมื่อกี้ ไม่มีตัวล้างโล่นะคะ ต่อยไปโอเคนะคะต่อยกลับ โอเคค่ะฟึ่งฮิวนะคะฮิวฮิวฮิว โอเคยังไม่โดน freeze นะคะ stack ไวเบอรี่ไม่มี stack เลยอะเมื่อกี้อะ โอ้โหไวเบอรี่เราแทบไม่ได้ต่อยเลยนะคะ โอเคค่ะแช่ freeze ไป ฮิวไม่ทันฮิวโอเคโล่พลังชีวิตมาค่ะ ฟาดดาบไปจังหวะโอ้โหพาเฟ่เขาฮิวพอดี เหมือนเมื่อกี้ตัวเราลอยนะแต่เราแบบว่าไม่โดนเขาต่อยนะคะเหมือนเมื่อกี้ขังไว้พอดี นะคะโอเค ชนะไปแล้วทุกคนเมื่อกี้คือแบบ จะมีช่วงนึงที่เซฟเงียบไปนะคะคือเซฟลุ้นมาก <laughs> โอเคค่ะทำให้เรารู้เลยนะคะว่า นั่นขอสรุปเลยแล้วกันเนาะทีมที่เรารู้สึกว่าเราแพ้นะคะก็จะเป็นทีมที่ใช้พ่อดาร์กนะคะกับตัวของAK นะคะถ้ามาแพ็คคู่กันเนี่ยเราเสี่ยงกับการแพ้ค่อนข้างสูงเลยนะคะสำหรับทีมนี้ แต่ทีม summon นะคะส่วนใหญ่เราชนะค่อนข้างแบบ 100% เลยนะคะทุกคน 1 อาจจะอยู่ที่สมบัติค่ะ 2 สูตรวิจัยนะคะบางคนทำทีมนี้ไปแล้วแบบเฮ้ยไม่เห็นดีแบบที่บอกไว้เลยนะคะอาจจะต้องไปดูในส่วนของเรื่องท็อปปิ้งนะคะแล้วก็ในส่วนของสูตรวิจัยนะคะส่วนหนึ่งด้วยเจ๊ไม่ค่อยกล้าตีทีมตีไวทุกคน <laughs> ทีมตีไวไม่ค่อยกล้าตีนะคะเพราะแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะชนะทีมตีไวหรือเปล่าเนาะนะคะเพราะว่าถ้าทีมตีไวเนี่ยเขาต้องมาคู่กับ AK นะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะแพ้ได้เอาล่ะเดี๋ยวขอจบไปกับทีมนะคะสำหรับทีม summon กันนะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ ดูค่าพลังเขาค่อนข้างสูงไม่น่าจะเป็น summon ล้วนนะคะทุกคน เอาล่ะยังไงนะคะ ขอฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็หากผิดพลาดประการใดนะคะ เซฟต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกๆคนนะ แล้วติดตามเซฟกันได้นะคะ ที่ช่อง 8bahtz ได้เลยนะคะ ขอบคุณในการรับชมอีกหนึ่งครั้งค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แช่แข็งไปไหน